สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย วันนี้มาอยู่ในโหมดของคนไทยในต่างแดนแล้วกันนะครับช่วงนี้เพลงใหม่ๆของคนไทยที่สร้างชื่อเสียงในต่างประเทศก็กำลังแบบทยอยปล่อยออกมานะที่ได้ดูไปแล้วเนเน่พรณพันธ์ที่ได้ปล่อยซิงเกิล All About That Day นะครับอีกหนึ่งซิงเกิลที่สุดพิเศษของเนเน่ตอนนี้ติดอันดับสองในมาแรงแล้วยอดวิวก็จะไปสองล้านวิวแล้วก็หวังให้เนเน่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะฮะซึ่งที่ทุกคนพูดถึงมากที่สุดนะก็น่าจะเป็น เอ็ม วี ที่ได้หนุ่มแน็กชาลีมาเล่นให้นะแน็กชาลีก็เป็นอีกคนที่แบบเออเป็นกระแสพูดถึงนะในจีนเช่นกันคนอะไรฮะหล่อโคตรนะอันนี้ยอมรับเลยหล่อโคตรนะแม่แม่ชาวจีนคงยังไม่เคยดูเวลาที่แน็กชาลีไลฟ์สดนะนะเขาก็เป็นตัวตนของเขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แน็กก็ถูกนำไปพูดถึงนะฮะในจีนอย่างแพร่หลายเลยบางคนก็บอกโอ้โหดาราท่านเนี้ยหล่อมากนะฮะเป็นลูกหล่อเข้มถ้าในจีนก็จะประมาณอูเลยหรือเปล่าเอออาจจะไม่ใช่สายแบบหวังยี่ปอหรือว่าเสี่ยวจ้านนะแต่นี่แบบตามสายตาที่แอดมองนะโคตรเท่สาวๆอาจจะบอกเอออันนี้ก็ละมุนเหมือนกันคือเขาเป็นดาราที่พร้อมหล่อได้ทุกเมื่อถ้าอาหารแมวหมดนะนะอย่างที่บอกกันนี่ฮะเมื่อเนเน่แฟนจีนหลายคนก็เข้าไปเชียร์เนเน่กันเต็มที่บางคนก็บอกพระเอกแสดงดีมากฉันเห็น เอ็ม วี ในเศร้าบางคนก็บอกเนเน่สวยมากดูเด็กมากทั้งจีนและก็อังกฤษเนี่ยเนเน่ก็ร้องได้อย่างสุดยอดนะใครยังไม่ได้ฟังไปฟังเพลงของศิลปินไทยของเราได้เป็นกำลังใจให้เสมอสำหรับเนเน่นะฮะส่วนลิซ่านะครับมา featuring กับแทยังในเพลงชิยุง ชยุง <laughs> ชุงอ่านยากไหมไม่ยากนะแต่เข้าใจไหมถูกไหมไม่รู้เออก็แทบจะสิ้นสุดการรอคอยนะครับหลังจากที่แทยังได้มีการปล่อย teaser มาก่อนหน้านี้แล้วเป็นภาพนิ่งและการกลับมาครั้งนี้นะฮะเพลงนี้จะถูกปล่อยเป็น เอ็ม วี เต็มวันที่ ยี่สิบห้า นี้ภายใต้อัลบั้ม Down the Earth จะมีเพลง B-side ที่ทำกับลิซ่านี่แหละน่าสนใจนะแทยังเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเต้นหลักของ Big Bang อยู่แล้วนักเต้นนักร้องซึ่งจะบอกให้ว่าถ้าติดตาม วาย จี แรกๆเนี่ยคุณมี Big Bang ในหัวใจอยู่แล้วแอดเช่นกันไอ้ตามพี่แทเนี่ยตั้งแต่เพลงที่ออกกับจีมินตอนนี้ก็ฉลองร้อยล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ตามลึกไปกว่านั้นอีกนะฮะถ้าพูดถึงคู่ดูโอเนี่ยสมัยก่อนกรี๊ดกันมาก จี ดี กับท็อปหลังๆแทยังจับคู่กับ G-Dragon เออกู๊ดบอยจำได้ไหมเอออันนั้นแหละแดนกันกระจายมากเป็นสายแสบกับสายแสบมาพอสอนี้ปีนี้แทยังมาพร้อมกับรุ่นน้องในค่ายลิซ่าแม้ว่าแทยังจะออกจาก วาย จี แต่ยังคงเป็นสมาชิกของ Big Bang ตลอดไปตำนานคือตำนานถ้ารวมตัวกันได้เดี๋ยวกลับมาเองส่วน The Black The Black Label พร้อมที่จะทำให้แทยังกระชูดอีกครั้งหนึ่งเพลงแรกก็ร้อยล้านละมันพิเศษสุดๆจีมินละมาที่ลิซ่าทีนี้ก็ปล่อย teaser ออกมาถามว่าเห็นอะไรบ้างใน teaser นี้ก็เห็นถึงแววเฉิดฉายได้เลยเริ่มแรกแทยังก็จะมาในเสื้อกล้ามนะที่โชว์กล้ามเป็นมัดๆเลยส่วนลิซ่ามาในชุด street fight โชว์ช่วงเอวนะแล้วก็สีสันของเสื้อผ้าดูสะดุดตาเลยทีเดียวแล้วก็มีการกวักมือเรียกด้วยนะฮะเชื้อเชิญนะฮะต้องมาดูให้ได้บวกกับพลังเสียงของแทยังที่ค่อนตะโกนขึ้นนะฮะ นะครับสนั่นโซลเลยทีเดียว แล้วก็มารวมตัวกันของ สอง รุ่นพี่รุ่นน้อง เตรียมจะระเบิดมันออก เพลงน่าจะเป็นแนว อาร์ แอนด์ บี แต่อาจจะไม่ได้แบบพลิ้วๆเพลินๆแบบ Girl I need a girl นะเพียงแต่ว่ามันมีความทันสมัยในในตัวเพลง แล้วดนตรีอาจจะหนักกว่า แต่ประเด็นคือมันเป็น performance video นะถ้าลิซ่าทำได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยโคตรโหดเลยนะกับพี่แทยังครั้งนี้ เพราะว่า Money เนี่ยไม่ได้เป็น เอ็ม วี ออกมาแต่ยอดวิวถล่มทลายมากนะครับนี่อาจจะเป็นปรากฏการณ์อีกครั้งของลิซ่าเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้เพลงนี้อย่างเต็มที่วันที่ ยี่สิบห้า นี้ สิบหกนาฬิกานะฮะอยากให้วิวปังๆ เพราะว่าไอตัวเราก็เชียร์ทั้ง Big Bang แทยังแล้วก็ลิซ่าด้วย อยากให้ร้อยล้านวิวภายในหนึ่งวันจริงๆ แม้มันจะยากแต่ผมเชื่อว่าด้วยพลังการขับเคลื่อนมีโอกาสทำได้ ท่านหลายคิดเห็นเช่นไรกับช่วงนี้นะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ไปกันแล้วครับ สวัสดีครับ